กันบ้างยังดีกว่าครับทุกคน
นี่ฉันไม่อยากให้เธอไป
Small spherical insulator มวลเท่านี้ ประจุเท่านี้ Q เชื่อมกับจุดหมุน โดยสตริง length L Sphere was found to be moving เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ใน anti-clockwise direction in the xy plane under the influence of แม่เหล็ก B มีขนาดมาให้ หาว่า T เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าสนามแม่เหล็กชี้ไปคนละทิศกัน
ยังไม่เสร็จแล้วนี่
มาดูนี่กัน
พูดก่อนเลยเอ๊ะให้ดูเลยเหรอเอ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 อ
แล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำ
ขอแยกร่าง
ถ้าสนาม <laughs> มีการมาจับไว้ด้วย ถ้าสนามแม่เหล็กชี้คนละทิศ แรงตึงเชือกจะเพิ่มหรือลดเท่าไหร่ โอเค สิ่งที่เราจะทำก็คือ วาด free body diagram ของสิ่งนี้นะครับ มีแรงตึงเชือกดึงเข้าตรงนี้ มีแรงแม่เหล็ก F เท่ากับเท่าไหร่ QV cos B จำกันได้หรือไม่ V ชี้ไปทางนี้ <laughs> V ชี้ไปทางนี้ B ชี้ทางนี้ก็คือชี้เข้ากระดาษ QV cos B ก็จะได้ว่าสนามแม่เหล็กก็จะชี้ไปทางนี้ ใช่ไหม QV cos B ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอเค ใช่ ประจุเป็นบวกใช่หรือไม่ ประจุเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า sigma F เท่ากับ ma F บวกกับ T เท่ากับ M คูณกับ A ก็คือวงกลม จำสูตรความเร่งวงกลมได้ไหม
เอาความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางเหรอ
ใช่
ตู้
บรใช่ไหม
เย้
V เท่ากับโอเมก้า R อันนี้ก็จะเป็นโอเมก้า square R โอเค ถูกแล้ว V เรารู้แล้ว
แรงฉันต้องการสิ่งใด
R เรารู้แล้วก็คือ L M เรารู้แล้ว ก็เสร็จแล้วเนี่ยที่อย่างง่ายจัด ง่ายจัด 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 เสร็จเร็วๆดิน้องโธ่ถ้าสนามแม่เหล็กกลับด้านกัน value of string ส่วน R เดี๋ยว F มันคือ QV cos V โอเค ใส่ให้มันเป็นอันนี้ก็ได้ รู้ทุกอย่างแล้วเนี่ย Q V B M V R โอเค ถ้ากลับด้านกัน F ก็จะไปทางนี้ เคส 2 ก็จะกลายเป็น T ลบ F เท่ากับ mv square ส่วน R T ก็จะเท่ากับ mv square ส่วน r บวก F ถ้าเกิด value of string tension เพิ่มลดเท่าไหร่ ก็คือค่านี้ลบกัน ก็จะกลายเป็น 2 เท่าของ QVB นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เย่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 
เย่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 
ดูเฉลยดีกว่า ได้อย่างไหนเธอข้อนี้
อืมได้ถึงแค่นี้
ถึงไหนแล้ว
แต่เมื่อกี้ดูเธอ
เออ อ๋อ นี่คือใช้ตัวแปรเดียวกันด้วย
คิดต่อ
ยอยักษ์ก็คือยอยักษ์ เข้าใจละ แล้วไง
ว่าฉันอยู่ภาคไทย
อืม ก็เลยใช้ตัวแปรเป็นยอยักษ์ ตลกแล้ว
ยังไงต่อนะ อย่างนี้เหรอ
อืม อืม แต่จริงๆไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะ อืม แบบนี้ก็ได้ ใส่หน่วยไปด้วย แต่จริงๆ คือจะบอกว่าถ้าเป็นข้อนี้ใช่ไหม เขาจะให้สุดท้ายแล้วอ่ะเขาอยากจะหา diff อะไรวะ dc by dq by dt ใช่ไหม แล้ว q มันคือ cv เพราะฉะนั้น diff อันนี้มันก็จะกลายเป็น c แล้วก็ dv เอ้ย ไม่ v แล้วก็ dc by dt นึกออกปะแล้ว
อืมอืมอืม
d มันก็จะส่งมาถึงตรงนี้ แล้วสุดท้ายมันจะติด dh by dt ก็ค่อยเอาหนึ่งยัดเข้าไปตรงนั้นก็ได้
อืม
นั่นแหละ ดูเฉลยดีกว่า ข้อ 13 T เท่ากับ mv square ส่วน r ลบ qvb โอเค ถูกต้อง ส่วนข้ออีกข้อหนึ่ง ก็คือ 2 เท่าของ qvb ใช่ไหมเฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
จริงจังบ้า จริงจังบ้าแก
โอ้ทำยังไงเนี่ย
change 0.478 0.392 mv square ส่วน r T เท่ากับ mv square ส่วน r บวก qvb เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ 0.4 นิวตัน 0.39 เท่ากันแหละ เฮ้ย สงสัยว่ะ ลองแทนค่าดูดีกว่า 2 คูณ ก็ใช่แหละ ก็ไม่ผิดหรอก 10 ไมโคร คูณ v คือ 0.2 คูณ b คือ 4 10 กำลังลบ 3 2 4 8 8 8 1.6 6คูณ10เป็น16 16คูณ10กำลังลบ3 1 2 3โอเค เป๊ะ เยี่ยม
อย่างนี้เหรอ
ได้ยัง
DC แล้วพอ DC D มันก็เอา DC คือตรงนี้แล้วมันก็ H ส่วน HT ก็คือมัน
อันนี้คือ C
รวม D เข้าไป
อันนี้คือ C ทั้งก้อน dc by dt ก็คือ diff ทั้งก้อนนี้เลย เทียบ t
อืม
เพราะฉะนั้น diff มันก็จะ diff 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 มาเรื่อยๆนึกออกไหม ก็คือ diff diff ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดนี่
ใช่ ไม่ต้องเขียนอันนี้ละ
ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่ มันมี dt หลายที่มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
อืมนี่คือยังไงนะก็คือต้อง diff ทั้งก้อนนี้ก่อนแล้วมาเขียน
เอาง่ายๆคือแค่ diff อันเนี้ย แล้วก็ตรงไหนที่มันติด dh ส่วน dt อ่ะ ก็แค่แทน1ลงไป
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวนะ ต้องเอาค่ามารวมกันก่อนไหมมันจะง่ายกว่าเดิมปะ
แล้วแต่เลย อันนี้แค่ diff แล้ว
เอ้ยอ่ะ
ข้อ 15 กันนะครับโอ้ย ข้อ 14 ข้อ
โอ้ยทำไมไวจัง
14 กันนะครับทุกคน จะดูด้วยกันไหมหรือจะทำอันนั้นก่อน
DC แล้วมัน อืมอืม
<laughs> อะไรเธอ
อืมอืม DC แล้วมัน diff ตัวอะไรอ่ะ
diff เหรอก็ diff ทั้งหมดนั้นเลยเทียบ
แล้วอีก
t
อ๋อแต่ถ้าสมมติตรงไหนเป็นค่าคงที่ก็คือค่าคงที่
อืม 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 อืม
ค่าคงที่หมดเลยยกเว้น HT เนี่ย
ใช่ ก็แค่นั้นเลย ก็เลยบอกไงว่าสุดท้ายมันจะไหลมาเหลือแค่ ht
อ้าวก็เมื่อกี้ก็เขียนก็ได้นี่
ก็ได้ ก็ diff ถูกป่ะล่ะ ถ้าเมื่อกี้ diff ถูกก็ถูก
ยังไม่ได้ diff เลย
เออ นั่นดิ diff ก่อนเลย โอเค Charge particle having mass m อันนี้คือ m และ q บวก 2e เอ้ย เดี๋ยวงง m อยู่ตรงไหน และ charge q อ๋อ ก็คือมีทั้ง m มีทั้ง q moving with speed v เท่านี้
อ่ะ
และ making an angle เท่านี้ positive x axis in uniform แม่เหล็กเท่ากับเท่านี้ Show at the figure below find the force RF find the radius and pitch of helical moment อุ้ย ข้อนี้เหมือนท้ายค่ายหนึ่งฉันเลย หา R หา pitch pitch คืออะไรวะ pitch คือองศา
คือเสียง
อ๋อ เข้าใจแล้ว ขอบคุณมาก Find the force เอาละ สิ่งที่เราจะทำก็คือ
อิเซไก
อิเซไกไปไหนอะ
ต่างโลก นี่ไงได้แล้วอันนี้มันค่าคงที่ก็จะเป็นศูนย์นะ
จริงเหรอ อืม
แล้วก็โอเค
ใช่
เฮ้ยเก่งจริงๆเลย
ลองดูลองดู สรุป diff ผิด
เฮ้ยอย่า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  โอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
diff ธรรมดาเลยเธอ
คือมันพอมันตัวแปรแปลกๆมันก็เลยงงอ่ะ อย่างอันนี้คือค่าคงที่เราก็ต้องไป diff ตัวนี้แล้ว
เออ
ตัวนี้กับตัวนี้
เออ
อันนี้ก็จะเป็น
ก็ดึงออกมาก่อนก็ได้ก็จะเป็น e ส่วน
ดึงแล้วนี่ไง
d แล้วก็ค่าคงแล้วก็ diff ทั้งหมดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้ว diff ทั้งหมดนี้ก็จะมี i อันนี้แล้วก็บวกลบ i อันนี้บวก k i อันนี้
แล้วก็ลบอันนี้ก็หนึ่ง อืม
อืม ตามนั้น
เก่งจัง
อะไรวะ charge particle เฮ้ยถ้าอยากทำข้อนี้ไม่เสร็จสักที ประจุเท่านี้เอาจริงละ
อย่าเพิ่งเอาจริง
F เท่ากับ QV cross B แล้วมันไม่มาดูด้วยกัน
เฮ้ย เออถ้าฉันพลาดข้อนี้ฉันก็จะไม่ได้
นี่ไงได้แล้ว
เธอโดนฉัน rerun แน่
ได้แล้วไม่เป็นไรอัดคลิปไว้ละเดี๋ยวไปดู YouTube เอาก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวส่งให้
เยี่ยมเยี่ยมมันมีเสียงเธอปะ
มี
เอ้ยอ้าว
ก็น่าจะมีเสียงเธอด้วย ก็จะติดเข้าไป ทั้งโลกก็จะเห็นว่าเธอพูดอะไร
ไม่อยากฟังเสียงตัวเองอ่ะเธอไปตัดเสียงฉันให้หน่อย
ไม่ตัดขี้เกียจเดี๋ยวส่งให้เอาไปตัดเองไหม
ไม่เอาขี้เกียจ
นั่นแหละ ไม่ต้องลงก็ได้เธอถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวส่งให้เฉยๆ
ไม่เป็นไรคลิปเธอคลิปเธอทำเลย
น่าจะได้ตังค์ประมาณแบบ 0.01 บาทอะ
อุ้ยได้ตังค์ด้วย
ไม่มีประโยชน์อะ
เนี่ยอดแล้วเนี่ย
คืออะไรกำลังจะเป็นคนดังตื่นเต้น
ไม่เอาไม่เอา ขนาดนั้นเลย
ต้องเอาแบบคอนแทคติดไว้ไหมว่าคนไปติดตามแบบ 10ล้านคน
ไม่ต้องไม่ต้องหยุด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 น่ากลัวติดลบออกลบออก ตัดทิ้งตัดทิ้ง
เฮ้ยทำคนนี้ไม่เสร็จสักทีเนี่ยอะไรวะ
โดนโดนเลยโดนเลย
คนดูเบื่อหมดแล้วเนี่ยคนดูแบบไอ้เหี้ยท็อปมึงทำอะไรของมึงไม่ทำโจทย์
เมื่อกี้พูดอะไรอีเสไก
<laughs> เอออีเซไก
นึกว่าไม่ได้ นึกว่าไม่ได้อัดคลิป ฉันจะอยู่เงียบๆแหละ
เร็วครับทำข้อนี้กัน พูดเล่นได้แกไม่เป็นไรไม่มีใครดูหรอก
เธอน้องลินดู
จริงเหรอ สวัสดีน้องลินเร็ว
อยู่ดี วันนี้ไปดูคลิปที่เธอร้องเพลงอ่ะ
ไปดูทำไม
มันขึ้นมาแล้วนี่ก็เลยกดเข้าไปดู
ไปดูทำไม
ทำไมอ่ะดูได้
มันตลกอ่ะ
น่ารัก
มันตลกอ่ะ
มันก็บอกว่าเธอทำได้ทุกอย่างเลยอ่ะแบบวาดรูปก็ได้ร้องเพลงก็ได้เรียนฟิสิกส์ก็ได้ทำได้หมดเลย
จริงเหรอ เรียกว่าได้เหรอ โอเคเรียกว่าได้ก็ดี
ใช่
น้องลินนี่ FC
จริง FC ตัวยง
ไปส่องหมดอะ
ตัวยงอะตัวยงเราเลย
ตัวยงด้วย โอเคทำจริงละทำจริงละทำจริงละ
จริงโห
ไม่ต้องทำแล้วกดหยุดอัดคลิปแล้วก็มานั่งคุยเล่นกันละไม่ต้องทำละไม่ทำละไม่มีอารมณ์ทำ
เยี่ยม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 เราสอนเราทีเดียว
โอ้โห โอเค อะไรวะ โจทย์บอกว่าอะไรวะ ลืมแล้วเนี่ย มีมวลมีประจุ
อุ้ยทำแล้วทำแล้ว
มีความเร็ว ทำมุม 53 กับสนามแม่เหล็ก หาแรง โอเค easy F เท่ากับ QV cos B ก็คือขนาดของ Q คูณกับขนาดของ V คูณกับ sin มุมระหว่างมัน ซึ่งก็คืออันนี้ เพราะว่า Q ชี้ไปทางนี้ เอ้ย ไม่ใช่ขนาดของ V ขนาดของ B V กับ B แล้วก็ sin มุมระหว่างมัน สลับที่กันนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก ก็จะกลายเป็น จริงๆก็เสร็จแล้วเนี่ย เขาให้มาทุกอย่างเลยไม่ใช่เหรอ เสร็จแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลย Q ก็เป็น 2E V ก็เป็นเท่านี้ B ก็เป็นเท่านี้ sin มุมระหว่างมันก็ให้มาแล้ว โอเค ไม่ทำละ จบละ Find the radius and the pitch of the helical motion ก็คือแรงมันจะไปทางนี้ โอ้ แอบยากนิดหน่อย ขอคิดก่อน หมุน ถ้าสมมุติว่าปล่อยให้มันเคลื่อนที่ไป มันก็จะเกิดการ V ไปทางนี้ F เท่ากับ QV F ไปทางไหน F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  จะชี้ไปทางนี้ QV เขาไม่ใช่ F จะชี้ไป เออ ถูกแล้ว F จะชี้ไปทางนี้ ตุช แล้วพอเกิดแรงก็จะทำให้มันหมุนแบบนี้
เสร็จแล้ว
ลงไปข้างล่าง ต่อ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  ลงไปข้างล่าง ทำยังไงดีวะ อย่างนี้ดีกว่า ไม่ ตรงนี้ต้องเป็น ฟิลประมาณนี้ ดูข้อนี้กัน ทำยัง
ทำเสร็จแล้วถูกไหมถูกแหละ
ข้อ 14เหรอ อ๋อ ข้อนี้
ยังข้อเดิมอยู่ถูกแหละถูกแล้ว
ถูกแหละ เออ ไม่ต้องดูหรอก ดูข้อ 14 กัน
หน่วยอะไรอะ
อ๋อ หน่วยก่อน
กูลอมต่อเมตรเอ้ยวินาทีหรือเปล่า เยอะจัง
ทำยัง ข้อนี้ทำแล้ว ดูข้อนี้อยู่ มีประจุเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็ก มีความเร็ว มีมวล มี Q มีมุมให้ หาว่าแรงเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวพอเกิดแรงใช่ไหม FQV cos B มันจะมีแรงชี้ทิศลง และไอ้ตัวนี้จะไปข้างๆ แล้วมันก็จะหมุนหมุนแบบนี้
อืม
ถามว่า ไอ้นี่เท่าไหร่ รัศมีและ อ๋อ ระยะห่างระหว่างเกลียว
มีแรงเลย
อ๋อ
อ๋อได้แรงแล้วเหรอ
pitch คือระยะห่างระหว่างเกลียว <laughs> เยี่ยมเลย
อืม
แรงก็คือ QV cross B ฉันแปลไม่ออกเนี่ย อันนี้ถ้าเจอในห้องสอบก็คือนั่งงง
แต่จำ
ระยะห่างระหว่างเกลียว โอเค
มีชื่อเสียง
รัศมีก็คือสิ่งนี้ คิดก่อน
ได้คิดเลย
QV cross B F F ชี้ไปทางนี้ ชุบชุบชุบ F ชี้ลง ถ้าสมมติว่าประจุมันเคลื่อนที่ไปทางนั้น ถ้าสมมติประจุมันเคลื่อนที่ไปนิดนึง หรือสมมติ V มันเปลี่ยนไปทางนี้ QV cross B F ก็จะชี้ลง ทำไงวะ
สต็อปคลิปก่อนไหม
ได้ โอเค ฉันพอนึกอะไรออกแล้ว คือตอนแรก V มันมาทางนี้ใช่ปะเอาใหม่ลบนี่ก่อน V มาทางนี้ B ไปทางนี้ F Q V cross B อ่ะ F มันจะชี้ทิศนี้ แล้วพอ F มันชี้ทิศเนี้ย ก็จะทำให้ V มันอ่ะมีองค์ประกอบในตามแกนนี้เพิ่มขึ้น ก็คือ V แทนที่มันจะไปตรงๆตามแกนตามระนาบ x y อ่ะ มันก็จะมีเข้าไปลบ z ด้วยนิดนึง นึกออกปะ
อือหือ
ทำให้ V มันก็จะเป็น field ประมาณนี้
อืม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 
แล้วมันก็จะประมาณนี้ แล้วมันก็จะประมาณนี้ แล้วสมเอางี้
อ๋อแล้วมันจะหมุน
สมมุติว่าเอางี้ก่อน สมมุติว่าเวลามันผ่านไปนิดเดียว อันนี้คือ V ใหม่ของเราที่ชี้เข้าไปทางลบ z นิดนึง F เท่ากับ QV cross B V เดิมจากที่อยู่ในระนาบเนี้ยก็จะกลายเป็นแบบนี้ เอางี้ก่อน อันนี้คือ QV cross B เดิม F ชี้ไปทิศนี้ แต่ตอนนี้ V เราเปลี่ยนไปโดยการเข้าไปทิศนี้นิดนึง F เราก็จะมาทางนี้เพิ่มขึ้น นึกออกไหม จากตอนแรกมันลง มันเข้ากระดาษอย่างเดียว ตอนนี้พอมันเปลี่ยนไปมันก็จะมาทางนี้มากขึ้น ทำให้มันก็จะหมุนในระนาบนี้ ไม่ใช่ น่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่า
โอ้ย
นึกออกไหม
เครดิต
นึกออกปะ
อือหือ นึกออกโอ้โหเธอมองหานี้ได้ไงวะเนี่ย
เข้าใจปะ V ทางนี้ B ทางนี้ F เท่ากับ QV cross B F ชี้ทิศเข้ากระดาษ
V ทางนี้ B โอเค
อือฮึ
B ทางนี้
ใช่ F ชี้เข้ากระดาษ แล้วพอ
F เข้า
F ชี้เข้ากระดาษก็จะทำให้พอมีแรงก็จะทำให้ความเร็วมันเปลี่ยนไป จากตอนแรกที่มันวิ่งไปทางนี้ มันก็จะเริ่มเลี้ยวไปทางนี้ พอ F มันชี้ไปทางโน้น
อืม
นึกออกไหม แล้วถ้าสมมุติว่าไออันเนี้ยมันเปลี่ยนไป ไอนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วย อันนี้คือแรงที่กระทำจากด้านนี้ ชี้ด้านนี้ก็จะกลายเป็นด้านนี้
อืม
ทำให้ F จากที่มันชี้เข้ากระดาษอย่างเดียวก็จะกลายเป็นลงด้วย
อ๋อ
แล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ตุ๊ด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 
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะหาว่ารัศมีเท่าไหร่อ่ะ เราก็จะต้องหาแรงเข้าสู่ศูนย์กลางให้ได้ก่อน เพราะว่าถ้าเราหาแรงเข้าสู่ศูนย์กลางได้ เราก็จะหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ ซึ่งแรงเข้าสู่ศูนย์กลางของเราคืออะไร
ไม่ใช่อันนี้หรอข้อแรกที่หาแรง อืม
ใช่ไหมนะ ขอคิดก่อน
ใช่ไหมนะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็อันนี้แหละคือแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง หรือก็คืออันนี้ อืม
อ้าวก็จบแล้วเนี่ย
ใช่ M เรารู้ V V V เดียวกันไหมวะ V นี้ต้องเป็น V ตามรัศมีเปล่าวะ V นี้ต้องเป็น V รัศมีป่ะ
อือฮึ V ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
V นี้ V มันก็มี V เดียวเนาะ
กำลังสงสัยว่าไอ้ V นี้ต้องเป็น V ต้องเป็น V นี้ป่ะ
ไหน
ถ้าเรามองเป็นวงกลม คิดก่อน ต้องไหมวะ ซึ่งอันนี้ก็จะเท่ากับ m omega square r แล้วโอเมก้าก็คือ2พายส่วนคาบ แล้วพอเราโยงมาถึงตรงนี้เราก็จะหาคาบได้ว่าการไปหนึ่งรอบอะมันใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วสมมุติว่าเราหาคาบได้ใช่ไหม เราก็ใช้ v เท่ากับ s ส่วน t เพื่อหาว่าระยะตามแกน z เอ้ยแกน x ที่มันผ่านไปได้ในหนึ่งเวลาคือเท่าไหร่
อืม
โดยการเอา v เนี่ยเป็น vx คูณกับ t
เราหาเพื่ออะไร
เพื่อตอบข้อนี้
เรายังเราจะสูตรมันไม่เห็นจะต้องหา v เท่ากับ s ส่วน t เลยเพื่อหาไปใส่ตรงไหนอ๋อไปหาไปใส่ตรง
นี่ helical moment
t เพื่อหาเวลาไปใส่ตรง t
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คืออีกข้อหนึ่ง อันนี้คือข้อแรกที่จบแล้ว แต่ว่าเรากำลังสงสัยว่า v นี้จะใช้เป็น v เลยหรือว่าเป็น vy เซนถ้าบอกว่า vy แต่เดี๋ยวขอคิดดีๆก่อน เราก็สมมุติว่าเราได้อันนี้มาใช่ป่ะ อันนี้คือข้อ 2 ที่เขาหาว่า pitch คือเท่าไหร่ ก็คือไอตอนที่มันหมุนไปหนึ่งรอบอ่ะ มันจะมีช่วงที่กลับมาที่เดิม แต่ว่ามันมีความเร็วตามแกน
อืมอืมอืม
x ทำให้มันไม่ได้อยู่ที่จุดแรกแล้ว แต่ว่ามันเลยมาจากจุดแรกนิดนึง
อืม
ซึ่งเราก็จะหาได้ว่าไอระยะนี้มีค่าเท่าไหร่ จากการเอา
อืม
v ตามแกน x ไปคูณกับเวลา t ที่มันใช้เวลาในการเคลื่อนที่หนึ่งรอบนึกออกปะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาคาบจากสูตรนี้ที่ว่าโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนคาบ เพื่อที่เราจะเอาคาบมายัด ในนี้เพื่อหาคำตอบของข้อนี้
ภาพไปยัง อ๋อหา v
ใช่
อ๋อ
v เนี่ยคือ vx คือ v ที่เรา v ที่ v แรกที่เขาให้มามันมีทั้งแกน y ทั้งแกน x ใช่ป่ะ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องใช้แค่ในแนวแกน x เพราะว่าเราอยากรู้ว่าในเวลา t หนึ่งหนึ่งคาบอะ
อืม
ไอ้ประจุเนี้ยมันจะเคลื่อนที่ไปได้ตามแกน x เป็นระยะเท่าไหร่ ก็คือ vx คูณกับ t
อ๋ออันที่เขาต้องการหา vx
ใช่ เขาต้องการหาระยะ sx
เนี่ย sx โอเค
เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำแบบนี้ แล้วเราก็เลยต้องทำแบบนี้ แล้วพอเราได้อันนี้ปุ๊บเราก็ต้องหา t ว่าการที่มันไปหนึ่งรอบจนกลับมาที่เดิมอ่ะมันใช้เวลาเท่าไหร่ ก็คือเราจะหาจาก
ก็คือคาบปะ
ใช่ก็คือเราจะหาจากคาบโดยการใช้ไอ้สูตรเนี่ย แรงเข้าสู่ศูนย์กลางเท่ากับ m omega square r เขียนผิด
อืม
แล้วก็จะได้ว่าโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนคาบ แล้วเราก็จะหาอันนี้ได้
หา V เอ้ยหาเราก็หา S
ใช่
แต่ว่าเราทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อหา T
ใช่ แล้วเราเอา t มานี้ใช่แล้ว
เราเอา T มาแทนตรงนี้
ตามนั้นเลยครับ
เออ ไม่ให้ไป
แต่ว่าข้อแรกคิดว่าน่าจะต้องใช้ v ตามแกน ตามแกน ตามแกนนี้แน่เลย เดี๋ยวก่อน ขอดูก่อน ดูเฉลยก่อน
เสียใจเสียใจ
สี่ ทำไมเป็นไร
ได้หมดเวลาแล้ว
จริง หมดเวลาแล้ว นี่นี่นี่ อะไรวะเนี่ย เทียบกัน
อะไรเนี่ย
เฉลยเขาอ่ะ อืม สู้ๆครับ
ขอบคุณเธอเธอ ช่วยเหลือฉัน
ขอดูอันนี้ก่อน ฉันคิดว่ามันน่าจะต้องเป็น v ตามแกน y แน่เลย เนี่ยเขาใช้ v ตามแกน y จริงด้วย
ทำไมเขาใช้ v ตามแกน y ล่ะเมื่อกี้ยังคุยกันตามแกน x อยู่เลย
เพราะว่าไม่หมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงข้อแรกข้อนี้ข้อนี้
ข้อแรก
ข้อที่หา
ข้อ
r
A อ๋อ
เพราะว่าเรามองกับเรามองเหมือนว่าแบบส่องเงาเข้าไปด้านเนี้ยให้มันแบบไปฉายอยู่ตรงเนี้ยนึกออกไหมแบบอันนี้คือแผ่นรับอะเราเอาไฟฉายอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค อืม
ส่องเข้าไป แล้วเราอยากจะวิเคราะห์พฤติกรรมการเคลื่อนที่ของวงกลมตามระนาบ yz เท่านั้น
อืม
เราก็เลย ดูแค่ตรงนั้นว่าเออแรงที่เข้าสู่ศูนย์กลางก็คือแรงเนี้ยมันกระทำในระนาบ yz อย่างที่เราบอกตอนแรกว่าเริ่มจะลกละ ว่า v อยู่ทางนี้ไอ b อยู่ทางนี้ แรงเข้าทางนี้ แล้วพอแรงเข้าทางนี้ก็จะทำให้ v เปลี่ยนทิศไปจากด้านนี้กลายเป็นด้านนี้ แล้วอันนี้ก็จะหมุนตามไปเรื่อยๆทำให้มันหมุนแบบนี้ ไอแรงเนี้ยก็จะอยู่ตามระนาบ yz อย่างเดียว ซึ่งการที่มันเป็นแบบนั้นก็คืออันนี้คือแรงเข้าสู่ศูนย์กลางในการเคลื่อนที่เป็นวงกลมตามระนาบนี้ ก็เลยได้ว่า v ที่ใช้นี้ก็จะต้องเป็น vy
อืม
นึกออกปะ
โอเคคือเรามองรูปออกแค่ว่าถ้าสมมติเหมือนฉายไฟมาช่องนี้เราก็ดูวงกลมตรงนี้แล้วเราก็ดูแค่แกน
ใช่
y เพื่อจะหารัศมีเรามองออกแค่นี้
ใช่ ใช่ คือเหมือนว่าไอ้ตัว v เนี้ย v เนี้ยมันทำหน้าที่2อย่าง ก็คือ1คือทำให้ประจุเคลื่อนที่ไปข้างหน้า กับ2ก็คือทำให้ประจุเคลื่อนที่ เป็นการตั้งฉากกับการเคลื่อนที่วงกลมแบบนี้ เพราะว่าแรงที่เกิดจากการเคลื่อนที่วงกลมอ่ะจะเกิดในระนาบของ y z
ทำไมต้องเป็น y
เพราะว่าก็อย่างที่เราบอกตอนแรกไงว่าแรงมันไปทางนี้ ก็คือแรงตอนแรกมันเข้าแบบนี้ แล้วพอผ่านไปปุ๊บแรงมันก็จะหมุนตามทิศนี้
อืม เอาผ่านไปแล้วมันก็ออกมา
ใช่ แล้วไอ้แรงเนี้ยมันก็จะอยู่แค่ในระนาบ yz แบบนี้
อืม
ทำให้การเคลื่อนที่เป็นวงกลมอ่ะมันก็จะหมุนไปหมุนมาอยู่ในระนาบนี้
โอเคเก็ต
เพราะฉะนั้นแรงที่เข้ามาก็คือแรงสู่ศูนย์กลางก็คือ QV cross B เมื่อกี้นี้
อืม อืม
แรงนี้ก็จะอยู่แค่ในระนาบ yz เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออยู่ในระนาบ yz เราก็เลยวิเคราะห์ว่าไอ้ r เนี้ยก็คือ r ที่อยู่ตามระนาบ yz เนี้ยมีค่าเท่าไหร่
อืมอืม
เหมือนเราแยกวิเคราะห์เป็นแบบแผ่นๆอ่ะ เราแยกวิเคราะห์ตามนี้ก่อน เพื่อดูว่า r เท่าไหร่และอีกอันก็คือเราไม่สนใจอันนี้ละ เราสนใจตามแกนนี้
อืมอืม
ว่า v เท่ากับ s ส่วน t แล้วในเวลาหนึ่งคาบอ่ะมันจะไปได้เท่าไหร่ตามแกน x
อืม
จบ บ่าย 3:30แล้วไม่ให้ฉันไปเรียนหนังสือเหรอ
เราขอถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายถ่าย
แบบอะไรเนี่ย
39
ไม่ไหวไหว
ไหวยังไงวะ เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย
อยากไป
เนี่ยมีคลิปอยู่เดี๋ยวส่งคลิปให้
เฮ้ยขอบคุณค่ะ25 นาทีเลย
จริงบ๊ายบายกล้องไหมบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเย้